ออกเบิ่งหมัวคันพี่น้องอยากเบิ่งเอาออกเบิ่ง <laughs> โอ้
มามาบวงมา
ต่อเฮ้ยเออเว้ยกับไก่ตีนี่ไก่ตีน้องใต้จะเอาไปซ้อมอยู่ อ่าบรรยากาศประมาณหกโมงเนาะฝนได้ตกพี่น้องโอ้ย ดีใจดีใจเพราะว่าฝนตกเนาะ สบายดีสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องกราบทักทายสบายดี เอฟ ซี เบิร์ดสุผู้สุคนเด้อ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องต่ายสาวลาวคือเก่านะพี่น้องมื้อนี้ก็ สิเอาบรรยากาศเนาะพี่น้องเอาบรรยากาศฝนตกมาฝาก มื้อนี้ฝนตกพี่น้องเอ้ยปีแรกเออ อ่าฝนตกครั้งแรกของปีเลยเนาะที่ว่าน้องต่ายเห็นอยู่นะอันนะ ตกอันนั้นมันก็ตกบ่อันนี้เดี๋ยวมาเบิ่งเนาะพี่น้องแต่ว่ามันก็ตกไปปล่อยๆเนาะข้างล่างนี่ก็สิเป็นหมอเขา น้องต่ายตื่นตื่นมาหนึ่งเขาเนาะประมาณ อ่า ตีสี่เนาะพี่น้องตีสี่เนาะสี่โมงมาแหละว่าอันข่อยเอิ้น อ่าลุกมาหนึ่งเขา เพราะว่ามื้อนี้แม่บ่อยู่เนาะพี่น้องแม่ไปบุญบ้านเอื้อยบ้านนั้นไหน อ่าน้องต่ายก็อยู่กับอีพ่อแล้วก็สายร้อนเนาะพี่น้องแต่ว่าสายร้อนบ่อยู่เด้อ จะไปไสล่ะอยู่กับพ่อเนาะก็เลยลุกมาหนึ่งเขาเพื่อสิ เดินทางไปบ้านหน้าในเนาะพี่น้องไปบุญนั่นแหละไปบุญบ้านเอื้อยหรือว่าบ้านพี่สาวเนาะ บ้านเอื้อยซุกบ้านเอื้อยน้องต่ายนี่แหละ ตอนนี้ก็ เป็น เป็นเวลา หาโมงเนาะประมาณหาโมงพี่น้องลุกหนึ่งเขาได้มื้อนี้ มาเบิ่งเนาะพี่น้องว่ามื้อนี้น้องต่ายสิเฮ็ดหยังแหน่ก่อนไปรับชมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและเบิ่งโฆษณาให้น้องต่ายได้เด้อก็คือตอนเช้าประมาณหกโมงเนาะ โอ้ยสะเอ้ย กับไก่ตีนี่ไก่ตีน้องต่ายจะเอาไปซ้อมอยู่ อ่าบรรยากาศประมาณหกโมงเนาะฝนได้ตกพี่น้องโอ้ย ดีใจดีใจเพราะว่าฝนตกเนาะ กำลังฝนตกครั้งแรกของปีได้นี่พี่น้อง สะเพาะว่าอันนี้มันเหาะเนาะ มื้อนี้ก็เลยว่าฝนตกนี่ต้นพร้าวนี่ก็ใหญ่เลยเด้อ ต้นพร้าวมีประมาณอ่า สี่ห้าต้นเนาะห้าต้นแถวเทียงนี่ พี่น้องฝนก็ตกนะเนาะ โอ้ยสงสัย มันบ่อยากให้น้องต่ายไปบุญบ่จิไปเด่นบ้านหน้าในบุญบ้านเออซุกมื้อนี้ โอ้ งัวก็เปียกพ้นนะพี่น้อง <laughs> แต่อีตนมัน เปียกพ้นเบิด เดี๋ยวน้องต่ายก็สิเอาเขาไปเกลือไก่เนาะ นี่ก็สิเป็นบ่อนน้องตายอยู่เด้อพี่น้องนี่ นี่อยู่เทียงหน้าเนาะ เดี๋ยวอนาคตถาบ้านเดียวก็คือสิได้อยู่เฮือนงามๆคือเขาอยู่ดอกเนาะ แต่บ่ฮู้ว่าเฮิงปานใด นี่ นี่แม่นเทียงหน้าเด้อพี่น้อง อันนั้นก็เป็นเทียงหน้าน้องแก้วเนาะ ออกมาอยู่หน้าอะไร ประมาณ อ่า ประมาณสามปีวะ สามปีแหละพี่น้องมาอยู่หน้าอันนี้ สามปีแล้วก็บัดยามอยู่บ้านก็ อ่าบางเทื่อน้องกายกับเขาเมื่อนอนบ้านเนาะบางเทื่อก็นอนนะ เขาเที่ยวไปส่วนได้มีแต่นอนนะเนี่ย นี่ก็เป็น คอกไก่ คอกไก่หรือว่า เหล่าไก่นั่นเองเนาะ เดี๋ยวน้องต่ายสิปล่อยไก่ออกมาก่อน ปล่อยไก่ออกมากินข้าวก่อน นี่แหละเนาะพี่น้อง แต่ละมื้อก็เกลือไก่เกลือหยังนี่แหละเนาะ เกลือไก่อันนี้เป็นส่วนหนึ่งเท่านั้นเนาะไก่ก็ได้ อยู่เที่ยงก็ยังมีหลาย <laughs> อยู่เที่ยงแห่งหลายอยู่เนาะ อันนี้เป็นส่วนหนึ่งเท่านั้นเรียกเป็ดเตียงไก่อยู่นะ โอ้ยอย่าตอดกันเลยลูกเอ้ย ตอดกันนับเนาะไก่กัน ยามเสางัวควายก็สิมาโฮมกันแบบนี้ ยามนี่เขาจะบ่ได้ผูกเลยพี่น้องมันเป็นยามหน้าแซงหัก หากจะว่าเขาเฮ็ดถั่วเอาเนาะเฮ็ดหน้าแซงกันเลย นี่ อันนี้พุงงัวมันมากินเพื่องยามมื้อเช้าเนาะ อันนี้ก็ก่อไฟอยู่น้องซาน้องตายเนาะ ซากะน้ำบกกับพี่น้องเอ้ย นี่ก็สิเป็นต้นลำไยเนาะพี่น้อง <laughs> นี่ต้นลำไยเนาะพี่น้องเอ้ย นี่ ต้นหมักลำไยอยู่ไห้อยู่นะเนาะ <laughs> หยอกหยอกพี่น้อง ต้นผักกุมผักกามันเป็นหมากแบบนี้เป็นตาแสบบ่ ต้นที่น้องใต้ขึ้นนั่นแหละ น้ำกระบกเลย น้องใต้ว่าสิเอาอันนั้นมาจูบปลาเนาะ จะมันสิบกบ่บกหักบกแล้วนี่ก็ได้ จะมันสิมีบ่มีปลาก็ได้ เสียงนกก็โอ้ น้องใต้อยากได้งัวเบิดนี่ดิ ไรเบิดนี่เขาย่านเป็นเจ๊ใต้อยู่ดอก <laughs> นี่เนาะ ถ้าว่ามีงัวหลายปานนี้เขาสิเป็นเจ๊ใต้ได้พี่น้องเอ้ย สิขายงัวแล้วก็สิเอางัวมา อ่าสิขายงัวแล้วก็สิเอาเงินมาเนาะเอาเงินมาแจกขนมเด็กน้อยแถวบ้าน นี่ คันมาคันมาได้เบิดนี้บ่ ตอนนี้ก็ยัง อ่าบ่ทันได้เป็นเจ๊อยู่ ถ้าเป็นเจ๊ก่อน อ้าพี่น้องเอ้ยออนซ่อนงัวเด้ พุงงัวอันมากินเพื่องเนาะ เพื่อง ไก่ๆหน้าแซงเพื่องมันก็ไหม้เบิดเข้าจูดเนาะมันก็เลยมาหากินแบบนี้ อันนี้บ่แม่นงัวแต่คนเดียวเลยมันเป็นงัวร่วมเบิดหมู่บ้านเนาะ เขาจะปล่อยแล้วมันก็จะมาร่วมกันแบบนี้มื้อนั้นน้องใต้เก็บหนองงัวพี่น้อง เก็บหนองงัวก็คือเห็นงัวมันมาออกอยู่ใกล้เที่ยงเนาะ แต่ว่าเจ้าของเพิ่นก็จะบ่ฮู้ว่าเจ้าของแบบบ่ฮู้ว่า เป็นของคนไรมันมัน มันออกลูกแล้วก็หนองงัวมันก็ตกลงน้องใต้ก็เก็บเอา ต้นผักกะเหลาเนาะ มีรีสอร์ทอ่าใต้ต้นผักกะเหลานำเด้อไผอยากมากอ่ะ ยินดีต้อนรับเนาะ รีสอร์ทข่อยก็คือนี่เนาะ นี่พี่น้อง รีสอร์ทข่อยเลยนี่ นี่ นี่เนาะเป็นเตียงพี่น้อง เตียงนั่งเด่น เตียงพักผ่อนเนาะยามพักผ่อนก็มาพักอยู่นี่ นี่เนาะเตียง นั่งเย็นขนาดได้เพราะว่ามันอยู่ใต้ต้นกกกะเหลาเนาะ นี่ เตียงน้อยค่อยอาย <laughs> บรรยากาศก็ประมาณนี้แหละ มาพี่น้องหมักลำไย นี่ หมักลำไยเคยเนาะ เนาะ เดี๋ยวเขาจะจูดพี่น้อง ให้มาเขาจะจูดโอ้ไก่ลงมาพี่เวิร์ด อันนี้แม่นเขาจะจูดเนาะ จูดแบบ จูดบ่ให้งัวมันมาไก่ บ่ให้งัวมันมาไก่เขานะพี่น้อง เขาเขาเจ้าเคี้ยวเด้สวง เขาเจ้าก็เลยบ่ให้งัวมันมาไก่เนาะอันนั้นก็สิเป็นนกเห็นบ่พี่น้องนกขาวๆนกเจ้าโอ้บ่ได้เอาแหวลงมาใส่เว้ย เขาจะจูดแบบนี้งัวมันก็จะบ่เข้าใกล้เขาเนาะ เห็นบ่พี่น้องพูนเขาเขียวๆพูน เขาจะอ้อมหัวไว้ เขาหน้าแสงหรือว่าหน้าปังหั่นแหละ ไปะป่านนี้ ขึ้นมาหาสวยเขาก่อนไพ่ไหมหมอแล้ววะจัก บ่ได้สู่ไปเด่นไปเที่ยวน้ำเพิ่นดอกพี่น้องเอ้ย อยู่แต่ให้แต่หน้านี่แหละ ไปไสก็บ่ได้ไปหรอก ก็อย่าพาเบื่อกันเด้อ น้องต่ายก็มีแต่บ่มีมุมมองใหม่ๆให้ อ่าพ่อแม่พี่น้องหรือว่าทุกคนได้เบิ่งเนาะ น้องต่ายก็มีแต่ถ่ายทงไร่ทงนาบรรยากาศถ่ายแต่แบบเก่าก็อย่าพาเบื่อเด้อพี่น้องเดี๋ยว น้องต่ายสิพา พ่อแม่พี่น้องไปเปิดมุมมองใหม่ๆแน่นอนเนาะไปถ่ายแถววะนี่แหละหากแต่ว่าสิถ่ายวิถีชีวิตเนาะ แล้วก็ การ อยู่การกินแล้วก็พาไปเบิ่งมุมมองใหม่ๆนะพี่น้อง บ่แม่นว่าสิถ่ายเอาแต่แถวเที่ยงหน้ากะ นี่แหละ สิพาไปหมู่บ้านอื่นนี่ดอกเนาะบ้านใกล้ๆนี่แหละ ถ่ายก็ถ่ายแต่ผู้เดียวเนาะ น้องแก้วก็บางมื้อเพิ่นก็มาหาบางมื้อเพิ่นก็ ค่าเวียกเพิ่นก็บ่ได้มา ถ้าบ่ได้ถ่ายผู้เดียวก็ถ่ายกับน้องสาวหั้นแหละพี่น้องเอ้ย พ่อแม่ อย่าพาเบื่อกันเด้อ ถ่ายกับน้องสาวถ่ายกับครอบครัวเนาะ บ่ได้ไปถ่ายกับทีมงานหรือว่า อ่า คนอื่นนะพี่น้องอยากไปอยู่อยากไปอยู่แต่ว่าบ่ทัน อ่า บ่ทันพร้อมหรือว่า คือเห็นนั่นแหละเนาะพี่น้อง อยู่ดูแลพ่อแม่แหละ เพิ่นก็เฒ่าแล้วเนาะอยู่สองคนอ้ายก็ สร้างครอบสร้างครัวไปเอาลูกเอาเมียเบิดอ่ะ น้องต่ายเป็นลูกคนน้อยเนาะหรือว่าลูกลูกคนเล็ก ต้องได้อยู่นำพ่อนำแม่ ต้องได้อยู่นำพ่อนำแม่เพราะว่าน้องต่ายเป็นลูกสาวหล่าพี่น้อง มุ่นมั่งก็เป็นของข่อยเบิด <laughs> น้องต่ายก็อยากอยู่กับพ่อกับแม่นะบ่อยากจากเพิ่นเนาะ มีความสุขเนาะเวลาเห็น อ่าพ่อแม่ยิ้มน้องต่ายก็มีความสุขเลยแหละ อยู่นำกันก็สี่คนเนาะ สี่คนก็คือสายร้อนกับบ่เป็นตาดอกพี่น้องเอ้ย ติดดามาแล้วก็หายพ่อหายแม่คือว่าหั่นแหละ ขอกไก่เนาะ นี่ กบบักเคาะก็กำลังเป็นดอกปีนี้คือสิเป็นหลายอยู่ต้นมะเคาะได้นี่ ป้องไวเลยเจ้าน่ะก็มีแมงสางน้อยบ่จักมีแมงสางน้อยแล้วบ่จัก โอ้มีเสย เออมีเสยโอ้มีแมงสางน้อยพี่น้องขอยสิมาแย่ก่อน เออน่ะ ว่างๆสิไปเอาอะไรมาแย่ก่อน พี่น้องมีแมงสางน้อยเนาะ ค่อยว่าเลยนะมัน ปงใบใหม่เนี่ยเดี๋ยวมันต้องมีแมงสางน้อย นี่พี่น้อง เดี๋ยวน้องตาสีแย่แมงสางน้อยเนาะ โอ้ฝูงมันบินออก มันอยู่ในต้นใหม่ใบใหม่อ่อนๆแบบนี้เนาะแมงสางน้อย แมงสางน้อย อยากรู้ว่าว่าโตแบบไรอย่างน้องตาสิซุ่มกล่องให้เบิ่ง พี่น้องเป็นตัวแบบนี้เนาะสาง แมงสางน้อยเป็นตัวแนวนี้เด้อ เห็นบ่เด้ เห็นบ่เด้พี่น้องเอ้ย สงสัยบ่เห็นเดี๋ยวสิแย่เบิ่งเนาะคลิปหน้า อันนี้ก็สิเป็นน้ำเปื้อนนั่นแหละพี่น้อง น้ำห้องน้ำเนาะต่อท่อออกมาให้หน้าพี่ พอได้ให้เขางามยามนั่น ต่อท่อออกมาพี่ให้หน้าพี่ งัวควายนี่บางเทื่อนี่ มันก็สิอันนั้นเนาะ มันก็สิมาไกลๆเที่ยงนี่ เบิ่ง ไก่เที่ยงน่ะบ่ได้มาซื่อๆแล้วพี่น้องจองกินกบบักพร้าวเนาะ จองกินต้นพร้าวต้นงิ้วเบิด เข้าใจอยู่หรอกว่ายามนี่มันแห้งแล้งงัวควายมันก็บ่มีหญ้าบ่มีหยังกิน มันก็กินแต่เพื่องมันก็ หากินนี่แหละ ต้นพร้าวนี่แหละ ต้นพร้าวก็บ่ให้กินนะค่อยก็ได้เพื่อสิปลูกไร่เนาะ ว่าให้มันไปกินแนวใหม่จ้ะ เที่ยงหน้าเด้อนี่ เที่ยงหน้าน้องแก้วสาวดาวเนาะ ข้างกันนี่แหละ นี่ก็จะเป็นหน้าน้องตายเนาะ ต้นพร้าว ตะกี้เฮ็ดออกแล้วอยู่นี่ นี่ก็จะเป็นต้นงิ้ว นี่ก็สิเป็นรอบๆเนาะเออบ่ทันได้ถ่ายเบื้องนี้จักเทื่อ บ่ทันถ่ายเฮือนเบื้องนี้จักเทื่อ นี่แหละเนาะ ถ่ายให้เบิ่งเบื้องนี่ ถ่ายแต่ทั้งหน้าลืมถ่ายทั้งขางทั้งดัง เพื่อนก็โอ้พี่น้องเอ้ย จักเฮิงปานใดสิได้เอาของกับแพงขนาด เงินก็จักสิหมุนอีหยังแน่เนาะ มันหลายอย่างหลายแนวหลายเพื่อนก็เฮ็ดหลังใหญ่โพดที่พ่อก็ได้ นี่เฮ็ดสร้างบ้านหลังใหญ่โพด มันโหลด สามปีสี่ปีน่ะเฮ็ดเฮือนนี่ อันนี้ก็หยุดก่อนถ้ามีเงินผู้ใดจังสิสานต่อ หยุดก่อนหยุด เห็นบ่พี่น้องความว่า จักสิว่าเฮิงบ่เฮิงนี่ จนดินจีมันออกว่าได้เนาะเพราะว่าพ้นตกใส่มันเปื่อย ความว่ามันเฮิง มันบ่ได้เอาจากเทื่อ ผู้เดียวเฮ็ดมันบ่สิตายติ เงินแหงเพ้อ นี่เนาะ นี่ก็สิเป็นข้างหน้าบ้าน ข้างขางด้วยดิ ข้างขางเนาะอันนี้ก็จะเป็นหน้าบ้านเดี๋ยวสิพาไปเบิ่ง หน้าบ้าน โอ้ย ย่างหอบหลายเติบแล้วค่อย โอ้ต้นเผาใหญ่เลยเด้อต้นเผา ใหญ่เบิดแต่ได้นี่ นี่เนาะ อันนี้ก็จะเป็นทางหนาเฮือน อดสมไปกินบ้านพี่เนาะ เดี๋ยวกะ อยู่ดีไม่แห้งก็คือสิได้อยู่เฮือนดังงามๆนะเพิ่นอยู่หรอกเนาะ แต่บ่ฮู้ว่าปีใด น้องตายอยากเฮ็ดให้มันได้เอาไว้ไว้เพราะว่า พ่อกับแม่ก็เฒ่าแล้ว มาทางนี้เขาอีพ่อซิกทาเด้อพี่น้อง เดี๋ยวน้องตายสิช่วยก่อน สิเฮ็ดกินสู่พ่อกินมานี่ นี่เนาะ ช่วยข้าว ไอ้ถามเป็นหยังจึงเปลี่ยนไปหมดหักแล้วหรือจังใด ลบหน้าหายไปแล้วยังอ่านบ่ตอบบางเหตุผลมันตอบบ่ได้แต่อยากให้อ้ายรู้เอาไว้ ว่าน้อง มันทรมานบ่แพ้เธอ แล้วน้องว่าเจ็บบ่ อ้ายว่าที่ต้องปล่อยมืออ้ายไป เห็นเมื่อน้องห้องให้คนนี้หักนี้น้องยอมจำนน เกิดมาแค่ได้หักกัน ความสุขของน้องคือการได้ มาท่านนี่น้องต่ายก็จะมาอุ่นอันนั้นเนาะ อุ่นปีกซี่ <coughs> ปิ้งเนื้อเนาะพี่น้องนี่ปิ้งใส่ไม่ฮีแบบนี้ แต่ว่ามันสุกแล้วแต่ว่าน้องต่ายอุ่นซื่อๆอุ่นตายอีพ่อเนาะ น้องต่ายเฮ็ดใบขึ้นนี่มันจังสำบายปิ้งไว้แล้วก็อุ่นเด้อนี่ ตัวนี้เป็นมุกเนาะ มุกไข่พี่น้องมุกไข่หยอกเบาหยอกซื่อๆ อุ่นใส่แนวนี้เลย
ฮะเอาเขากิน
แต่พอเขามากินจะได้แบบก็ได้เนี่ยกิน
เป็นยังมกขนาดนี้
เออเนี่ยเขาก็นั่งอุ่น เนี่ยพี่น้องอีพอมา มาแล้วก็ ใส่ลงใต้แต่พอเขาไม่กินเลยเนาะ
คนไม่ยังของกินฮะ
แฮะก็อุ่นแต่มาบ่อุ่นมันสิแสบบ่ขอยอุ่นให้มันอันนี้ซื่อ
โอ้ยกินมกก่อนจะจะกินอะไรมันใหม่เบิดเลยครับโอ้ย
ๆใหม่จังไรเด้อพ่อเอ้ย
กินมกมันกับพ่อ
บ่ทันได้เห็นก็บอกว่ามา
กินมกกินเมา
กินหมวกินเมา
เอาหมกมาใครกิน
เนาะพี่น้องอีพ่อเพิ่นมาเลยเนาะ มุกนี่อีพ่อได้เฮ็ดเองมุกยังพอ เอาออกเบิ่งหมัวคันพี่น้องอยากเบิ่ง เอาออกเบิ่ง <laughs> โอ้
เอามาบวงมา
ต่อเฮ้ย
เอาหน่อยหนึ่งมาพ่อก็ไหวกินเมียนเมียนข้าวกินข้าวเมียนแต่ว่าของกินของอยาก
จะมาแต่ใส่
น่าจะหาประคุณ คุณพูดมาก
เออให้เราซื้อนี่นะพี่น้องอาหารบัดเท่านี้แหละ พอกันใหม่คลิปหน้าเด้อสำหรับคลิปนี้ก็สิขอจบเพียงส่ำนี้เนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องต่ายเด้อบ๊ายบาย